สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ After Shoot ครับ เรากำลังทำ Post Production งานโฆษณาครับ แบงค์ bye bye กล้องหน่อยครับ เฮ้ย bye bye ดิ ทำอะไรอยู่ครับแบงค์ครับ
ทำ CG ครับ แสงมาเรืองมาลองจากคุณผู้กำกับ
เราทำไปเพื่ออะไรครับ
ทำเพื่อให้เขาลืม
สวัสดีครับแม็ก แม็กเป็น editor นะครับ เดี๋ยวกูขึ้นมาดูนะแบงค์ โอเคปะ
ไปไหน
ลงไปหาพี่ไฟก่อน นี่คือห้องผู้ช่วยครับไอ้เหี้ยกูต้องถือขนาดนี้ได้มึงจะเห็นนะสัส นี่พี่กายครับ สวัสดีครับพี่กาย
สวัสดีครับ
นี่ ยากไหมพี่
ไม่ยากไม่ง่ายครับ
แย่
ไม่ยากไม่ง่าย ใช้เวลาใช้เวลา
นี่ ดูหนวดพี่กายครับ คนนี้คือคุณไผ่นะครับ คุณไผ่เป็นเกมเมอร์นะครับ ที่เล่น Overwatch ได้ กากมากใช่ไหมพี่
ผมเคยอยู่แพลตินัมมาก่อน
ประตูน้ำใช่ไหม ขายของ นะครับ นี่คืออันนี้คืออุปกรณ์ที่สำคัญนะครับ ในการทำสีนะครับ นั่นก็คืออะไรครับน้องแม็กโคมไฟ เอาไว้ทำอะไรครับน้องแม็กครับ ส่องแพ็คนี่เอาไว้ส่องแพ็คนะครับ ส่องแพ็คว่าสีของจริงเป็นไง เพื่อที่เอามาเทียบ นี่เรากำลังแก้สีอยู่นะครับ แก้เยอะไหมพี่
เยอะอยู่ครับ
รอก่อนรอก่อน
สนุกสนุก อันนี้ก็ติดหน้าผู้ชายเนาะ อะไร
สวัสดีครับ ตอนนี้เรา ทำสีเสร็จแล้วครับทุกอย่างฟูแบบนี้ครับ ปรบมือให้พี่แม็กซ์หน่อยปรบมือให้เอ้ยปรบมือให้พี่กายเลย
โอเคครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ว่ามันไม่เหมือนแบบที่แบบว่าเราทำเป็นภาพนิ่งไปครับหมายถึงตัวเอฟเฟกต์ข้างหลังครับ
คือเหมือนตัวภาพนิ่งอะค่ะ มันมีความฟุ้ง
ก็คือขยายออก
ใช่ใช่ขยายให้ถูกต้อง
ก็จะเปลี่ยนสีเหลืองแล้วก็เพิ่มความฟุ้ง
ความฟุ้งก็คือขยายครับ เอฟเฟกต์เดิมแต่เปลี่ยนเป็นสีเหลืองแล้วก็ขยาย
ความฟุ้ง
ครับ
ครับเดี๋ยวนะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน
ใช่
เรากำลังไปไหนครับ น้องนา
ไปทำเสียงที่ซาบูค่ะ เราใช้พ่วงกับขับรถค่ะ
มีว่าคิดค่าน้ำมันเพิ่มเฮ้ย ขับรถเอง ไปค่ะพี่เต้ไปครับเราอยู่ที่ห้องเสียงครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปดูกัน ห้องไหน เฮ้ยพี่ป๊อต รู้จักพี่ป๊อตไหม
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักคุณเดินดอกเหรอ
อ๋อรู้จัก เออ
เศร้าอ่ะ
โรลเลอร์โคสเตอร์จัมโบ้
Jack and Jill.
ไปรอบครับ
เฮ้บอใหญ่ไปปะ
ใหญ่เพราะนี่คือโรลเลอร์โคสเตอร์จัมโบ้
ได้เลยครับ
ได้ไหม คือ อันนี้ได้ แต่ว่าพี่ช่วยทำให้ผมให้มันดังขึ้นอีกหน่อย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวเราสคริปต์ให้ครับ
ได้ครับ
พูดสิ คอนเฟิร์ม
นี่ก็เสียง
เอาแค่เจาะไปที่คำว่าเต็มไหมพี่
เต็ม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 
เต็มรสข้าวโพดเพราะว่าแค่มันได้แล้วอาจารย์ที่แล้ว
เต็มรสข้าวโพด
ถ้าเกิดมาปะกันอ่ะได้ไหม
ได้ลองดูครับ
พี่แม็กเดี๋ยวลองพูดแค่คำว่าเต็มรสข้าวโพดนะพี่
ครับ
เต็มรสข้าวโพด
เต็มรสข้าวโพด
ใช่
ได้จับอารมณ์ผู้กำกับได้เลยครับ
ครับ
ที่ผู้กำกับพูดเมื่อสักครู่
ครับ เต็มรสข้าวโพด
เวอร์ชันแรกดีพี่อันแรก
เต็มรสข้าวโพด
ยังคอนอยู่เหรอ ตัวไหน15 เซ
เอ๊ยยังนะ
คอน
คอนประมาณเนี้ยไล่ไป
ไหมคะ
ใหญ่ เพราะนี่คือโรลเลอร์โคสเตอร์จัมโบ้มันฝรั่งแผ่นใหญ่ อร่อย เต็มค
ลูกค้าพูดนะครับนี่
ำเต็มค
มิก นี่คือคนไม่สบายนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ นี่เราจบแล้วครับนี่พี่ปูนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่ปูครับ
ยินดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ไปกลับ after shoot เสียงเพลงนะกีตาร์กลับบ้าน
อ่ะจบ
กลับมาบ้านเก่าของเราครับ มาดูอะไรวะ ดูอะไร แม่ไปอยากไปห้องไหนก่อน
ห้องสามเอ้ยห้องสองเอ้ยห้องหนึ่ง ห้อง
ตาเอ๋เต้ยังพี่
คือข้าวยังเต้
ยังเสร็จยังอ่ะงาน
รอพี่ตูนแก้เนี่ย
ก็ตอนแรก
เศร้าเลย
ไอ้นั่นก็เกือบดีแล้วไง ไอ้ ไอ้นั่นน่ะนี่วิดีโอหรือภาพนิ่งเนี่ย
ถึงไหนแล้ว
วิดีโอค่ะ
ถึงไหนอะก็เพิ่งสั่งมาแก้
เพิ่งสั่งสรุป
ใช่ไอช็อตที่มันกินเข้าปาก
แต่
แล้วเรื่องเสียงเป็นไงคะ
ดีพี่
เฮ้ยกินข้าวดิ
ดีเดี๋ยวกินข้าวแต่สรุปว่าเราต้องรอใช่ไหม
รอนิดนึงรอนิดนึง
ต้องรอทาง
สุดท้ายก็ต้องรอครับรอครับรอนะครับอะไรนะต้องเป็นอะไรนะ a few อะไรวะ a few
A few moment later วะ
เออ a few moment later
A few moments later, one eternity later.
จบแล้วครับ นี่ครับ สรุปจบใช่ไหมพี่จบใช่ไหม
จบแบบเจ็บๆคาใจ
เออ จบแล้วครับ สำหรับงานโพสโฆษณาอันนี้ ก็เดี๋ยวไปดูตัวเต็มกันนะครับว่าจะเป็นยังไง ไอ้เหี้ยมึนหัวเลย กลับมาทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบาย เจอกันงานหน้า
ยังไม่จบ
กูจบแล้ว
ยังไม่จบ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายดีค่ะ
เหรอ
บ๊ายบายครับ กลับบ้านแล้วครับเจอกันบ๊ายบายบ๊ายบาย
ไป
ไปเร็วติ๊ด
เรา
เฮ้ย
นี่เราเหลือแค่ 7.5 ที่เราต้องออน
บ๊ายบาย เจอกัน
เดี๋ยวพรุ่งนี้
See you ดูได้ ไปแล้ว กลับบ้าน
หาอะไรมันไม่ได้เลย
อันนี้โรลเลอร์โคสเตอร์มันฝรั่งทอดกรอบลูกวง อร่อยเข้มเต็มเต็มวง โรลเลอร์โคสเตอร์
Jack and Jill.